หีเขียว พู้น พู้น ไปตรวจตรวจปานแสงผีปอบ พู้นพี่น้อง พู้น มามามาไปเลย ปานปอบ พี่น้องเอ้ย รายงานสภาพอากาศพี่น้อง ค่ำคืนนี้เพิ่นว่าจั่งว่าหนาวแท้ อากาศลดฮวบเลย เสียงหยังวะ <coughs> ตูบน้อยของอีแม่ นอนกันกับผัว พัดลมก็ตาย คิดว่าเสร็จ คันแม่นมันฮ้อนอีแม่สิอยู่บ่ได้แน่นอน มันฮ้อนอยู่มื้อหนึ่ง ฮ้อนตอนกลางคืนมาแล้วมันก็เลยเย็น ฮ้อนอยู่หนึ่งมื้อ ตอนกลางคืนมาแล้วก็เลยเย็น บัดนี้มื้อที่สองมาแล้วก็ฮ้อนตอนกลางวัน พอค่ำมาแล้วมันก็ลมเย็นคือกัน แต่มื้อนี้ มื้อนี้ลมเบิดมื้อเลย ลมตั้งแต่เช้าๆ แล้วก็รู้สึกว่าหนาว ค่ำมาว่าอากาศลด อากาศลดลงแฮงอีหลี ต้องขอบคุณ FC ทางติ๊กต็อกเนาะ ฝากเงินมา 500 บาท ซื้อผ้าใบให้อีแม่ใหม่ อีแม่ซื้อมาใส่ใหม่ก็แม่นซั่น ห้วย ตัวเก่าแล้วมันขาด จะสิว่าได้พี่น้องเอ้ย ขาดแฮงอีหลีนะ ชิโน่ ไปเปิดประตูนะ หือ สูเข้าไปหยัง หือ กูสิคั้นคอสูตาย ผู้ใดไปเปิดไว้นั่น อ้าว นั่นไหนเนาะ มึงฝันบ่ หรือมึงหยัง มาพี่แม่ แม่ลูกเราลืมแล้วนะ น้ำลูกนะ โอซีน้อยกับโอซีใหญ่นะ ลืมแล้ว นะ ลูกเฮาก็มาเปิดภาพ เข้าไปละ ไผกินน้ำกูเรียบร้อย
เออ ลูกชาย
ป๊าด โตอีแม่ จะไปแต่งตัวหีคอนฮะหมอ น้ำกับใครแต่ FC
ฮะ
ยา
แม่
อย่า
ใครแต่ FC ซื้อผ้ากั้งให้ใหม่เนาะ
ขากล้องนั่นกูปึ้งเลย
อยากกินนะ กระเบิดนะดิ
เมื่อไหร่
ให้มาค่อยๆเศร้าไปแหละ
มาโดนขโมยยา
ข้อยก็ยังเป็นคือกันเรื่องที่ไม่ก็มุกได้
เอาลงแม่นะ
ให้บอกเป็นหวัดเป็นไอเป็นโควิด
แม่
ฮะ
นี่
เพราะไอ้หลัง โควิด89
ดึงไปแม่ดึงไป
หลังข่าวหาข่าวโอ้ย
ต้องบุดยังไง
หลัง
อันนี้คือของ
กินนะเนาะ
เดี๋ยว
เอาผู้ได้กิน
มืดเลยแหละ
หมกอ้วนกินตุ๊กใหญ่ คน
เข
ตาเท่าเอ้ยได้
เออข้อยใส่มาซื่อๆบ่สิเอา
เออ แล้วรถหาหัวหาหออยู่
มันหาแม่มันหา
บ่
ปิดเวียปิดถ่ายคลิปนั่น
ใส่ลงมาผัดว่าสิมาจอดก็นี่แหละ แต่ว่าก็ตาย
กินข้าวแลงกับยังแม่พี่
กินข้าวแลงปิ้งปลาพอเอ็น
พี่
กินข้าวแลงกับปิ้งปลาพี่น้อง หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินบ่เป็นซั่น
สวัสดีพี่น้อง
คือก็บอกก็โพดว่าหนาวก็บ่เคยเห็นหนาวปีนี้ฮักมัน
สบายดีท่านผู้ชม
แต่อย่าพื้นเป็นอย่างตู้
โอ้ย
กระตุกนึกว่าหนาวก็ได้
บ่ได้ก็บ่ได้ว่าตู้
กระกอดเอาเมียแน่
เมียก็ได้เมียก็ได้พื้นหนึ่งนะ
เด้เมียก็มี
ต้องบอกกอดเอาหอนเมีย
ผัวน่ะเมียคนละพื้นก็อุ่น
เอายาสูบให้ผัวเอากับให้ จะให้สูบยังสูบยาดี
ขี้ยากยัง
สาววานสาวไอหักสแตกบ่เลือก
ยังบัดนี้เสียมาให้หรือบัดนี้
แดกแต่เนี่ยเป็นวัด
กูเห็นบ่นะยัง
เห็นก็จะเลิกให้เจ้า
หืมบ่ โอเค
อีแม่กินข้าวแลงกับหยัง
ปิ้งปลาจีน พออีป้อไปตึกน้องเพิ่น เข้าใจ
น้อง
น้องโตดุดใหม่เลย
อืม
แล้ว อ้ายเพิ่นให้เอาเงินผากเงินมาให้อ้ายปล่อยให้10ธง
ฟองนมนะเวีย เดี๋ยวเอาลงไป
อืมอืม
ทางปลาคามันคือได้ปลาคามันปล่อย
ถิ่มทางยาเลย
อืม
ปีเดียวก็ได้
หมดที่จึกบ่แม่นหยังหรอกพวก
ปลาจีนนั่นซ้ำแม่ปิ้งกินปลาจีน
อืม
ถ้ามันย่อยนะเสร็จเลยนะ
เขาสิกินเป็ด ผู้ไปเป็นโลกที่ยังบ่มา
หมดแดงดำตึก
ภายในกินเป็นนะแม่
ครับพออีป้อแล้ว ครับ
แล้วภายใน
พี่อ้ายเพิ่นแล้วก็พออ้อยจิตเพิ่นนั่นแหล้วผู้ตีไก่นำกัน
อืม อืม
แล้วก็ซุมอ้ายนะก็กองมายังไปแปลรถยังบ่มาจะไปรถไทย ได้ยินแต่ว่าบ้านน้อย อยากกินก็สิกินก็กินซื้อมาให้
ยายยัง
ยาถ่าย
ที่ท้อง
เออ
ว้ายมาซะ
พูนนึกพูน
3 โมง
คอยสิปลุกกินดอกเขาสิ
เด็กก็ตีฟาด
ไม่สิกินเดี๋ยวนี้กับป้าหายน้ำมาเตรียมไว้พันยา
ฟาดฟาดแต่3 ทุ่มเจ้ายา ออกฤทธิ์ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าออกฤทธิ์ที่จะช่วย 8 โมง
ก็พอดี 3 โมงคอยสิปลุกกินกินแล้วก็นอนต่อ
ไอ้หลัง ตัวเท่านี้แหละไอ้หลัง
เออ
กินแล้ว
โอ้ยมันออกกินได้สามเดือออกเลย
กินจนมันออก จนเบิดจนเสียงจนเกลี่ยงจนเหลา
ทิวนะ
เออ
เออ ไข่มันก็เจรดาเพียว
มันก็แม่มันนั่นแหละ
นี่หดไข่
ตัวบอกให้ฟังกันนะ เคยเห็นอยู่บ่แม่มันนะ
พี่แม่ อย่าไปสนใจเรื่องอื่น
สบายดีพี่น้อง <laughs> หนาวแห้งมาดิพี่น้อง เอาไว้บุญยังสิปลุกกิน
อะไรนะ
อย่าถ่ายสิไว้ผัวจ้ะวะ
ตัวสามนิ้วสี่เลยค่ะว่าข่าว
เอออันนี้ได้เอา แลนแถวท้องนี่
เออสิว่าเว้าแท้ท้องบ่ได้จังเว้าอันนั้นเพิ่น
คือว่าโต คือว่าโตสนิทก้อยนี่แหละมันสิยุดออกอ้วนเลย
พี่น้อง
มันบ่ดู
กินข้าวแลงข้าวง่ายแล้วบ่ดอมาตลาดตะการแล้วบ่ดอมื้อนี้
เรียกว่าชาว
กินยามันบ่ซ้ำ
บ่แม่นไลฟ์สดได้แม่
บ่เราสุด
อีแม่ก็เบิ่งนะกวะ
ถ่ายคลิป
ให้เบิ่งอีแม่ซะเดียวนี้นะ โอ้ยฮีเขี้ยว นู่นสี่นาทีหนึ่งมันรู้จักคัก
ไอ้หลังบ่เฮ็ดไอ้หลังเลยเจอ
ไป
เชียงมาเฮ้ย
หมามันก็ขั้นเพราะมัน
อันนั้นน่ะ
เอามาดูซาสแบตในเวียเบิ่ง
พูดมา
ถามมึงเวียมึงสิมาอยู่จักมื้อวะ
3 ปีอยู่เลย
เอาปากมาคุณสากแบตนี่
เดือนหนึ่ง
โอ้ยเวียเมื่อซะ
มึงสิถอดออกเฮียก็ได้นี่บ่
เออ บอกให้เอาปลั๊ก
สายสแบตกูนั่น มึงดูหน่อยสายสแบตกูหน่อย
หมุนเบิดเลย
เบิ่งเอามาก่อนเอาสายกูมาก่อน มันจะหมุนย้อนสู้นี่แหละ มนุษย์จะไปเห็นอีหยังของกูมันมีพี่แหลกมันนี่ มาดูแม่
ตัวเก่ามันบ่อยู่มันตูดออกตูดเขา
ให้ก็กินข้าวแล้ว อีแม่ลงมาแต่เฮิงบ่
ค่อยขึ้น
ก็บ่เฮิงนะมาฮอดแล้วก็
โอ้ยแล้วลงมาแล้วขึ้นไปเอาโทรศัพท์
มาฮอดแล้วก็ไปจอดรถไว้แล้วก็มาซอกหาโทรศัพท์สากไว้อยู่เฮือน
โอ้ก็นึกว่าโทรลงมาบอกผัวว่า ข่อยบ่ได้ลงเด้อข่อยสินอนกับลูกลูกข่อยมา
บ่แล้วลูกกับบ่ลูก
บ่
เวียเจ้าก็ขึ้นมา
ย่านว่าอยากนอนลมกับลูก
บ่ลมกันแล้วแหละว่า ลมกับลูกสลา
ซะปะปากแดงแท้บ่ เบิ่ง
<laughs> ลมกับลูกสลาพี่น้อง ผมก็บ่ได้ใส่วิกใส่วักมัน
ตัวแม่บ่นี่
ค่ะ
ตัวมัม
<laughs> แม่น
ตัวกินโคย
โดย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเบิ่งเด้อปากกินคอยเด้อ <laughs> บ่ปาก
โอ้ย เบื่อหน่าย
สิได้ไปซื้อค้ำอีกแล้วล่ะลูกฉลาดอยากได้เบี้ยบัดนี้
ว้าว
บาทนี่
ค้ำบาทหนึ่ง เงิน35เอาสิ
ล้าน
35,000
35 ล้าน
35ละ
เออ <laughs> หมู20 โล
คุณใครยุ่งบูชาโล
อยู่สายนี่
เมียบ้านใด
อันหินบูน
นั่นแหละไปกินอยู่สาย
บ่ได้กินมีแต่ไปคออยู่หินบูนพุ่นนะ
แนวใดซะคอน่ะคออยู่สายอะนะ
บ้า
เจซอนน่ะสิไปหินบูนน่ะ
หินบูนจักอยู่ไสหินบูนได้ยินแต่ชื่อ
บ่ เจซอนน่ะสิไป
แม่น หากเพิ่นเดือนหน้าเพิ่นหากแล้วเพิ่นว่าดอกเพิ่น
เลิศ
หินบุญทางใดน่ะ
พู้นแหละตั้งแต่แขก
ป้าตัวอีแม่
ไปบ่
ไกลแหละภาคสวรรค์พุ่นฮะ
อีแม่
พี่ใหญ่ซ้อน
อีแม่กับอีพ่อก็จะได้เห็นเมืองหินบูนแล้วนะบัดนี้เนาะ
พี่ใหญ่ซ้อน
<laughs>
ฮิ
เวียมีจักแพงอยู่มี
ว
หินบูนหักบ่ทันได้เป็นระดับพุ่นน่ะ
จักอันนี่เวีย
อันนั้นเพิ่นโทรมาถามเดือนนี้ก็เป็นบ่น้อง
เดือนนี้มันเดือนอะไรเดือน
โอ้ยเดือนหนึ่งฮะ
โอ้เดือนน่ะเดือนสอง
เดือนสองพุ่นแล้วดอกเอ้ยบ่ได้เคยได้ยินจักเทื่อ
เดือนนี้ก็แฮมบ่
แฮม
เบิ่ง
แฮมเดือน
ลูกสิเบิ่งปฏิทินให้ก่อน
เออ
แนวนั้นติแม่
เออ
ให้ลูกชายละอาจจะ
ผ่านนะ ผ่าน
โอ้ยยังบอกว่าเดี๋ยวมีช้อนทำสอง
เออบ่รู้จักดอกเนาะ
ขึ้น12ค่ำเดือนสอง เออแม่
โดย
นี่ วันที่20นี่ ครบกำหนดที่มันถึงบอกเขานี่ก็ขึ้นค่ำหนึ่งเดือนสองวันที่20นี่
อืม วันที่จ้า
วันที่20 นี่นะ20สิมาฮอดนี่
บ่ บ่แม่นเขาเจ้าบ่เอาดอกเพื่อเจ้าถามโคตรถามวงเขาเจ้า
เอาคันเดือนหน้านี่หมายถึงเดือนหน้าไส
เดือนลาวหั่นน่ะเดือนลาวหั่นเดือนสอง
เออก็เดือนลาวเดือนสองนี่นะวันที่20นี่เดือนสอง
เออ เดี๋ยวดิ
อ้าว
เดือนสองเดือนสกลอันวันที่ 20 เดือน
เจซอน เจซอนสิเตรียมเงินไปซื้อทองคำไปหมั้นลูกสะใภ้
เออ แม่น หากันเดือนมันกันเดือนหนึ่งก็ แฮม
มื้อนี้นะวันที่14นี่นะนี่
เก้า แฮม10 ค่ำมื้อนี้
แฮมเก้าค่ำ
เก้าค่ำมื้อเนาะ8วันนี่เนาะ
นี่
เก้าค่ำมื้อนี้
นี่นะนี่
เออแฮมเก้าค่ำ
วันที่ 20นะขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสอง
เออหักแต่เขาเจ้าก็สิเอาวาง6 7ค่ำเขาเจ้าว่า
ฮะ
มันเดือนสองก็บ่สิเอาออกใหม่ๆนะ
หกค่ำกับวันที่25
เออ หก
ยังบ่ได้พ้นเดือนนี้แม่เอ้ย
เออ
โอ้อีแม่สิได้ไปเที่ยวหินบูน
อืม
ดีใจนำเด้อแม่
โดยค่ะ
ขี่รถจักรไปบ่มีซอน
ทางไปจากแม่น
แบบง่าย
จักขี่รถจังแล้ว
เบิ่งแม่ลูกสิเบิ่งบ่ลูกสิเห็นเขา Google Map ให้เบิ่ง
แต่ว่าแม่ลงมาเด้อแต่มันโคตร
เปิดตำแหน่งก็ได้
แน่มันดูนะ
ซัมพอ
ลูกชายคือไผเนาะ กาพ่อคือแหลมว่ะ
ไม่ใช่ว่า
กระเทยพวง
ตำแหน่งในสบัดสู้ <coughs> เปิดตำแหน่งในซ้าย
ลูกมันลูกนะ
เพราะ เพราะ
ไม่ใช่ว่า
เพราะ
วันนั้นระวังถ่ายคลิปอยู่มึงมาต้องไปสอนแสะ
ปากกาโตดอยู่บนมือ
ตัวชิไลสดด้วย
จะเป็นเจ้ากินจังคือยิงทองครับ
อันนี้อันนั้นอันนั้นตะโนกระโดด
ตัวนู้หัวกูว่า
ปากกาโตดอยู่ป่า
อะไรเปิดตำแหน่งนี่ใส่วะ
ลอย
คืนนี้
เขา
นอนรับเขาจะ
มีสอน
ปูดเหรอ
นะโตดอีกอะ
มีสอนพลากยาพ
ฮะ
บางหลังมึงมาหาโตดเดอกูเมนจะว่าดังคือสีหาตายหนาวมึงเลย
เมนคืนนี้เมนคือเมนคืน
ไข่เน่าอย่างมันหนู
ห่วย
บ่เวียมันค่ะ
อยากไปกินอีหยัง
โอ้ยะ
มันบ่เวียกินไข่ยังบ่เป็นอันนี้พยาน
บอกว่า
ตายอยู่
เลือกความเป็นส่วนตัวเออ
ลา
ตั้งค่า
กินน้ำไอหลังมาสร้างถึงเอาเลย
มันนอนอยู่นี่นะ
สอง นะ
ขี้
ความเป็นส่วนตัว
เห็นหาดอกเมีย
สิเอ็ดแต่ดอกว่าบ่
เป็นที่กันเห็ด
เห็นเมียมึงนะ
มันเราอยากนำเขาดิ
บ่หยอกเวียเฮ็ดที่กันเฮ็ดวะ
เมืองหินบูนบ่แม่
พอดีเวียตา
ให้เฮ็ดก่อนแล้วนะเวีย
อีแม่
อยู่ตัวเมืองหินบูนบ่คือว่า
สิเฮ็ดน้ำหลังเนาะ
ไอ้อ้วนจะ
นี้หิน
อ้วน
หากคือมันสิเป็นบ้านนอกบ่คือบ่ได้ไดจังว่า
ไม่ได้มักมีซ้อนบ่ อะไรครับ
เมืองหินบูน งามบ่แม่ลูกไผ่นะ
จักบ่เห็น
อ้าว
บ่ทันเห็น
ก็เดี๋ยวว่า ลูกเอาหน้าลูกไผ่เห็นบ่
ยังเขาก็ยังบ่ได้อยู่นำกันหรอก
พ่อเฒ่า พ่อใหญ่เฮาก็อยากเบิ่งและพ่อใหญ่เฮาพ่อใหญ่หลัง เบิ่งหน้าลูกสาวเป็นไผ่แล้ว
ป้าตัวเจ้าสิขึ้นเวียงแม่เอ้ย
เดี๋ยวปากเวียมันนั่น
อันที่บูนเนี่ยนะ
เออทางไปเวียงอะไรเวียซ้อน
ภาคเนาะภาคน้องบกไปอีกบ่
เลยไปอีกแม่
มันจะฮอดน้ำสั้นพุ่นบ่
เลยทาแขกขึ้นไป
กับเลยนั่นถ้าแขกไปแล้วมันก็น้ำสั้นแล้วบัดนี้
อ๋อ
บ่ดำคำสั้นวะ
บ่แล้วน้ำสั้นชื่อมันน่ะน้ำสั้น
ว่าดำคำสั้นกันต่างหาก
น้ำหินบูน
เขียวคือปีกแมงภู่ในน้ำสั้นนะ
บ่ดำ
น้ำหินบูน
ขี่เหือขวมบ่เวีย เดี๋ยวซ้อน
ฮะ
ขี่เหือขวม
ดีใจน้ำเด้อแม่
บ่ได้ครัว
ขัวบ่
เออ
อีแม่ดีใจน้ำเด้อ
น้ำซี่เฮานี่ล่ะว่า
โดย
ที่สิได้ลูกสะใภ้
บ่เวียซ้อน
แม่น
อยู่ไกลซะเหลือเกินเนาะแม่เนาะ
ไกลจังวะ
เมืองยมราชเมืองมหาไซ
เบิ่งสิเบิ่ง
เมืองท่าแขก
นี่นะมาเหม็นกับอื่นนะ
เมืองหินบูน
สัญญาณมันบ่มี
มันสิมีคือคนบ่มี
ยมราช บูรพานี่ซะ
ตัวโน่ดิ
35 ล้านเนาะแม่เนาะ
เออเว้ากันแล้ว จากกัน
กระดองถึงเนาะ
35 ล้านหมู
มักเจ้าเด้อ
อย่า
ซะ หมู20 โล
อย่า
คำบาทหนึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
มักเด้
เอา สิได้ไปซื้อคำอีกเลยแม่
บ้านอันผู้หนึ่งนั่น ผู้หนึ่งนั่นคำ2 บาท
อย่า
หาเงิน 30แล้วบ่เอาตัวนี้พุ่นน่ะ
ดัว เออผู้หนึ่งนะข้าม2 บาทผู้
เออเออคำ2 บาทพุ่นน่ะ
ก็เลยเลือกเอาอีกบาทหนึ่ง
เออเอาอีกบาทเดียว ลูกชายมันมีสองคน ครับมักสำคัญเพิ่น ได้อีก2 บาทนั่นแต่คำมันก็แสนปลาย
ลูกชายอีแม่ซ้อนหล่อก็เลยเลือกได้ในจักหน่อย
โดย
เจ็บคอเด้
รอได้แนวแม่ค่ะ
เลือกที่จะเอา
แม่ก็รอ
น่าว่าแล้วนะ อ๋อ
พ่อก็รอพักอยู่บ่
พอรอพัง
ตีสาว
ว่าเมียพูดออกกับผัวกระดานแม่น
ปาปาปา ปา
พี่น้อง
นะ
บ่อนบ่เคยเห็นแม่ใหญ่ซ้อนก็สิไปเห็น บ่อนบ่เคยพ้อก็สิพ้อ
อีแม่สิส่วนไผแน่แม่
ก็สิส่วนจักแล้วฮอดมื้อพุ่นแหล้ว
ไผแน่แม่อีแม่เร่งไว้นะ
เลี้ยงไว้กับลูกนี่นะ ก็บ่ได้ดีแต่เว้นดอกลูกต้องสิให้ไปเห็นนำกัน แล้วก็ลุงแน่
ไปหลังบ้านบ่
ลุงอยู่บ้านใหม่หนองหว้าว่า พ่อเฒ่าซองว่า
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณแล้วแม่บ่ถิ่มนะ
<laughs>
แม่แน่ไว้แล้วอันลูกเลย
พี่น้องส่ำนี้ก่อน
แม่น
บาดนี้น่าจะได้ไปหลอก
แม่น
ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจสอนสิได้ลูกสะใภ้หล้าแล้ว
แม่น
ดีใจด้วยนะแม่
แต่กี้เพิ่นมักนำไก่แต่เพิ่นบ่เอา
โดย มึงรุ่นนั้นให้สาขนาดนั้น
อา